สวัสดีครับ วันนี้นะเจ๊กมีอะไรจะมาแนะนำช่องความ Channel ครับ วันนี้เกี่ยวกับมือ
อันนี้มี มัลเบอรี่สายพันธุ์ลูกยาวมานำเสนอนะครับ
นะครับเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นจะไปดูต้น ไต้หวันสตรอเบอรี่ก่อน
อันนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ
ใช่ไต้หวันสตรอเบอรี่รสชาติจะเหมือนสตรอเบอรี่
อ๋อรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
ใช่รสชาติเปรี้ยวหวานรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่แต่ตัวนี้ยังไม่มีลูกให้ได้กิน
เปรี้ยวหวาน เออ ครับ อันนี้ยังไม่มีลูกแต่ว่ามันคือนี่
มันยังไม่สุก แต่ ได้กินทุกปีแต่ยังไม่สุก
แต่ยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ครับ ลูกจะออกเป็นเดี่ยวๆแบบนี้แหละเป็นเดี่ยวๆ
อ๋อ อันนี้ลูกออกเป็นเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับ
แล้วก็จะมีไต้หวันไม่ช่อครับไต้หวันไม่ช่อ
ไต้หวันแม่ช่อนะครับ ตัวนี้นะครับใช่ไหม
ใช่จะออกเป็นช่อ
เนี่ยครับถ้าไต้หวันนะครับนี่จะออกเป็นช่อ
เป็นช่อ ลักษณะนี้
คือมันต้องยังไงล่ะเขาบอกว่ามันมีหลายสายพันธุ์น้ำมันนะเหมือนเมื่อกี้
อู้เป็นร้อย
ที่เรา ไอ้ลงไปก็คือไอ้
ฮิมาลายัน
ฮิมาลายันตัวนี้ตัวนั้นเป็น
ไต้หวันสตรอเบอรี่
ไต้หวันสตรอเบอรี่ตัวนี้มาเป็น
ไต้หวันไม่ช่อ
ไต้หวันไม่ช่อนะครับ 3,000 แล้วนะครับเนี่ยนะครับ
ฝั่งตรงนู้น เป็นเชียงใหม่
ตรงนั้นอีกต้นหนึ่งเป็นเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ดำออสตุรกี
ดำออสตุรกีโอ้ชื่อ
ดำออสตุรกีเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อเป็นผลมันใหญ่ใช่ไหม
ผลใหญ่ที่สุดในโลกนี่ที่สวนผมมี
เปรี้ยวเปรี้ยวหรือหวาน
เปรี้ยวหวานรสชาติเหมือนเชียงใหม่แต่ว่าลูกจะใหญ่ลูกเท่านิ้วโป้งนี่
เปรี้ยวหวานเหรอ เออ ครับ
ใหญ่ที่สุดในโลก
อืมพัฒนาอยู่ในประเทศไทยเหรอ
นำเข้าครับ
ถ้า นำเข้า
นำเข้าแล้วนำมาปลูกครับไต้หวันดำออสตุรกี
อ๋อ
ครับแล้วก็จะมี
แสดงว่าปลูกในเขตร้อนเขต
ไม่มั่นใจเลยตัวนี้
ชื้นได้ยังไง
ไม่มั่นใจแหล่งถึงแหล่งที่มาแต่ว่าประเทศไทยปลูกได้เลย เสียบ
อ๋อใน
ได้เลย
ฤดูอากาศของเราเขาว่าปลูกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วเราจะมี White Pearl White Pearl นี่ลูกจะออกสีม่วงๆขาวๆ
ไว้อ๋อ ม่วงขาวโอ้แสดงว่าแต่ละสายพันธุ์นี่มันก็จะมีความโดดเด่นความต่างเช่น
ใช่
อาจจะเป็นเกี่ยวกับไอ อันนี้มันผลมันใช่ไหมอาจจะสั้นอาจจะยาว
ใช่ลักษณะผล
อะไรอย่างนี้รสชาติใช่ไหม
สี
สี อ๋อ
อันนี้ไต้หวันไม่ชอบ
แต่ว่าแบบมาดูใบมันครับ อันนี้ไต้หวัน
จะใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้ใบจะใหญ่ดูนะครับฝ่ามือผม ก็เอาเป็นแบบว่าอะไรภาชนะรองจานข้าวก็กินได้เลยนะครับ
ได้
อันนี้ก็คือนี่แหละครับ
วันนี้ผมมีลูกมาให้ชิมด้วย
นะครับนี่
นี่ ลูก ผมจะให้ครูอาร์มชิมแล้วบอกรสชาตินะครับผมบอกเองยังไม่รู้รสชาตินะเอาครูอาร์มลองชิมดู
เดี๋ยวนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับผม ครับนี่นะครับ ตัวนี้คือผลของมันเดี๋ยวผมจะลองชิมดู เพราะว่าหวานแบบ ยังไง ไม่มีรสเปรี้ยวแบบแทรกเลยครับหวานแบบ ไม่มากแล้วพอดีพอดี
จะติดเปรี้ยวนิดนึงนิดความอาจจะชา
อืม
<laughs>
อาจจะเป็นลูกที่มันสุกดีแต่ว่า
เป็นสุกดี
หวานหวานอร่อยนะครับ อร่อยมาก
อันนี้กินได้แล้วนี่
เดี๋ยวเรามาดู
มีไฟเอา
อ๋อ นี่ถ้ามันสุกแบบนี้คือมันหวานนะครับ แต่ตรงโคนมันก็คือยังเขียวๆอยู่เดี๋ยวเราจะมาลอง ชิมดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดู หวาน
อืม
อร่อยอร่อยมากครับหวาน
ผมว่าเป็นรสชาติที่ดีที่สุดที่ผมชอบนะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ผมที่ผมชอบ
ครับผม
แล้วรองลงมาจะเป็นดำออสตุรกี
ดำออสตุรกี
มันเต็มปากเต็มคำดีนะ
ครับอร่อย
อืม
อืม ได้ เนี่ยครับ แสดงว่าไอ้ หม่อนเนี่ยในสวนของน้าเจ๊กเนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่สายพันธุ์แล้วครับเนี่ย
มันได้มาเมื่อกี่พันนี่ ฮิมาลายัน
ฮิมาลายัน
ดำออส
ดำออส
ไต้หวัน
ไต้หวัน
แม่ช่อ
แม่ช่อ
ไวท์โพ
ไวท์เพร์ล
เชียงใหม่
เชียงใหม่ฮะ
หกครับหกสายพันธุ์
ประมาณ6 สายพันธุ์ที่น้องแจ็คนะครับได้ เอามาเพาะนะครับเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ในสวนนะครับผม ครับวันนี้คือครูอาร์มนี่ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับหม่อนเลยวันนี้ก็เพิ่งได้มารู้จักนึกว่าแต่แบบว่าแต่ว่าหม่อนพวกนี้คือใบนี่ไม่สามารถไปเลี้ยงหม่อนไหมได้เลยใช่ไหมครับ
เลี้ยงได้เหมือนกันครับ
เลี้ยงได้
ครับแต่ว่าไม่นิยมใบจะแข็งกว่า
แต่ ใบจะแข็งไม่นิยมเนาะ
ไม่นิยม
อ๋อ
แล้วก็ใบจะไม่เยอะเหมือนพันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้านที่เขาเอาใช้เลี้ยงมันจริงๆนะครับอ๋อ
ใช่ ไม่เหมือน
ครับ
แผ่นอะไรเนาะกำแพงแสนบอกไม่มั่นใจ
อืมเพราะว่าในศรีเกษนี่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับการเลี้ยงหม่อนไหมอยู่แล้วเนาะครับไอผมไม่แน่ใจว่าอยู่ทางอำเภออุทุมพรหรือ
ใช่ครับ
ทางไหนนี่แหละครับเขาเลี้ยงเยอะแต่ว่าผมว่าในกระจายแบบทั่วของศรีสะเกษคือ
อืม
มันบางเผ่าเช่นคือในศรีสะเกษมีลาวสวยเยอเขมรอย่างเงี้ยก็คือก็เขาก็มีการพากันยังถักทอสารเนาะไหมเนาะ อยู่นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากพาไปดูแหล่งที่ทำเนี่ยพอจะรู้จักไหมที่เขาทำไหมเนี่ยเลี้ยงไหมนะ
ถือว่าเยอะ ก็มีอยู่ที่บ้านดูตำบลโพกสังอำเภอขุนหาญก็คือพวกในบ้านดู
เออแล้วทอไหมนะ อืม
บ้านขุนหาญนะครับอยู่ที่ตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งที่เขาทำเขาทอข้าวสารนะครับเลี้ยงหม่อนไหมตัวนี้นะ
เดี๋ยวมีโอกาสไป
ตามที่แบบ เห็นมารู้มานะครับเพราะว่าเห็นป้าเพิ่นทำ นะครับสำหรับ สาระดีๆเรื่องหม่อนก็นะครับเราก็ ความแบบบอกจริงๆว่าไม่รู้เรื่องนี้เลยก็เพิ่งมารู้แล้วก็ถ้าใครอยากจะศึกษาก็นะครับ ติดตามในช่อง YouTube ได้ของหลายๆคนอาจจะมีลงหรือนะครับใน Google ในอะไรแบบนี้เราก็พิมพ์หาได้นะครับก็ลองดูนะครับว่าพื้นพันธุ์ไหน นะครับมันเหมาะกับ บ้านเราหรือถิ่นเราปลูกได้บ้างนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มาศึกษากันนะครับผมก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมในการ ทำคลิปเป็นวิทยาทานนะครับตัวนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เกี่ยวกับหมาไม้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ